ภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญที่วัด และที่ร่วมกิจกรรมงานบุญออนไลน์อยู่ทางบ้าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนจะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรทัศนันท์ชัยวรรณา จากนั้นทุกท่านได้ร่วมประกอบพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ในภาคบ่ายค่ะได้ประกอบพิธีถวายยารักษาโรค โดยกัลยาณมิตรบุญยูรุผักชี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย และในโอกาสนี้พระมหาอัศกร อัคคันนชโย ได้เมตตาแสดงธรรมเพื่อเป็นกำลังใจแก่สาธุชนในการสร้างบารมี พร้อมกันนี้ค่ะทุกท่านได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนจะได้บูชาพระรัตนตรัย และถ่ายภาพร่วมกัน เอาไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ